ร้อยเรื่องเมืองไทย
พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงมีพระราชประสงค์ให้อนุชนรุ่นหลังศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงมีพระราชดำริให้สร้างโลหะปราสาทแทนพระเจดีย์ขึ้น ทางทิศตะวันตกของพระอุโบสถ วัดราชนัดดารามวรวิหาร โลหะปราสาทหลังแรกสร้างสมัยพุทธกาล โดยนางวิสาขามหาอุบาสิกาแห่งเมืองสาวัตถี ย่อทำด้วยทองคำชื่อมิคารมาตุปราสาท ปราศจากร่องรอยหลักฐาน หลังที่สองพระเจ้าทุตคามณี กษัตริย์กรุงอนุราชปุระศรีลังกา ทรงสร้างประมาณพุทธศักราช 352 เหลือแต่ซาก โลหะปราสาทวัดราชนัดดา ปราสาทหลังที่3มี3ชั้น ประกอบด้วยกุฎาคารเรือนยอด 37 องค์ หมายถึงพระโพธิปักขิยธรรม 37 ประการ ก่อสร้างพุทธศักราช 2394 ยังไม่สำเร็จ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวก็เสด็จสวรรคตเสียก่อน รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เจ้าอาวาสขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต บูรณะปฏิสังขรณ์หลายครั้ง การบูรณะปฏิสังขรณ์โลหะปราสาทครั้งใหญ่ดำเนินการในสมัยพระราชปัญญาโสพลเจ้าอาวาสร่วมกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง สำเร็จสมบูรณ์พุทธศักราช 2506 ต่อมารัฐบาลจัดงานเฉลิมฉลองสิริราชสมบัติครบ 50 ปี ระหว่างพุทธศักราช 2538 ถึงพุทธศักราช 2539 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินทรงบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ประดิษฐานณพระเจดีย์บุษบกโลหะปราสาท เป็นพระราชพิธีแรกของการทรงบำเพ็ญพระราชกุศล วันจันทร์ที่ 27 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2538 โครงการบูรณะโลหะปราสาท จึงเริ่มดำเนินการอีกครั้งพุทธศักราช 2539 ที่สำคัญยอดมณฑปกลาง เปลี่ยนวัสดุมุงและเครื่องประดับหลังคาเป็นโลหะและทองแดงรมดำ โลหะปราสาทวัดราชนัดดาปรากฏเป็นสีสง่าแห่งพระนคร บนทัศนียภาพงดงามโอ่อ่าประดุจทวาราสู่เมืองแห่งทวยเทพ ด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ณ ลานมหาเจษฎาบดินทร์
ร้อยเรื่องเมืองไทย